หัวปลี สาวรุ่งก็ซอย แช่น้ำหมากนาวไว้พี่น้อง ถ้าบ่แช่น่ะมันดำเนาะ สบายดี มาพ้อกับบ่าวน้อยสาวรุ่ง มื้อนี้สาวรุ่งสิแกงปลาดุกใส่หัวปลี เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามบ่าวน้อยสาวรุ่งนี่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจและก็บ่พลาดคลิปต่อไปของบ่าวน้อยสาวรุ่งเนาะ ปลาดุกพี่น้อง ปลาดุกสามโต โตบ่ใหญ่ สาวรุ่งก็ล้าง แล้วก็สับมาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เครื่องที่เฮาสิแกงเนาะ ก็มีหอมแดง ตะไคร้ ใบมะกรูด พริก ตำเครื่องแกง ใบมะกรูดหรือว่าใบขี้หูดใส่ให้เครื่องให้มันหอมเนาะ ดับกลิ่นคาวปลา ผักเฮาก็มีต้นหอมกับผักอีตู่ แล้วแต่เด้อพี่น้อง ผู้ใดสิใส่ผักมักอันใดก็ใส่อันนั้น สาวรุ่งสิใส่ทั้งผักอีตู่ทั้งต้นหอม บางคนก็ใส่แต่ผักอีตู่เนาะ หัวปลี สาวรุ่งก็ซอย แช่น้ำหมากนาวไว้พี่น้อง ถ้าบ่แช่น่ะมันดำเนาะ สาวรุ่งซอยได้หัวปลีก็บ่ได้ใหญ่เด้พี่น้อง พี่น้องเบิ่งนี่นะ ก็บ่ได้ใหญ่ บางคนก็มักสับเอาคือบักหุ่งเนาะ คนก็มักซอย สาวรุ่งมักซอยแนวนี้นะพี่น้อง ส่วนผสมมันก็มีหยังแหน่ น้ำปลา น้ำปลาร้าหรือว่าปลาแดกเนาะ แล้วก็ผงนัวหรือว่าผงชูรส เป็นอาหารง่ายๆ แบบบ้านๆ สไตล์บ้านๆ เฮาอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งนำกันเลย สาวรุ่งข้างหม้อแกงเนาะ พี่น้อง หม้อฟดแล้ว สาวรุ่งสิเอาเครื่องแกงที่ตำไว้ละลง ก็สิมัวแหน่ ขอโทษขออภัยเด้อ อายพี่น้อง อายหม้อ ควรหม้อ สิเอาเกลือลง เกลือหน่อยหนึ่ง แล้วก็น้ำปลาแดกหรือว่าน้ำปลาร้าลง ต้มเครื่อง ต้มน้ำนัว บัดนี้ก็สิเอาปลาดุกลงนะพี่น้อง เอาปลาดุกลง ปลาใกล้สิสุกจักหน่อย บัดนี้สาวรุ่งก็สิเอาบักปีลงเนาะพี่น้อง สิบ่คน ย่านมันคาวพี่น้อง สิบ่คนโตปลา ปล่อยไว้ก่อน ปลาก็สิเริ่มสุกแล้วพี่น้อง สาวรุ่งสิเอาผงนัวหรือว่าผงชูรสใส่ แล้วก็สิเอาหัวปลีใส่เลยเนาะ ใส่มือเลยพี่น้อง ขออนุญาต <laughs> ใส่มือ ผู้เดียวก็สุกแล้วเนาะพี่น้อง ปลาดุกบ่โดน เปลือกบักนาวพี่น้อง นาวก็ลงไปพร้อม สิตักเปลือกบักนาวออก สาวรุ่งแช่หัวปลีไว้เลย สีสันเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง โอ้ย ตาแซ่บนะพี่น้องเนาะ หม้อฟดหม้อเดือดอะพี่น้อง หอมหอม ปลาก็สิสุกแล้ว บึดเดียวก็สิสุกแล้วพี่น้อง สีสันเป็นตาแซ่บ ตาแซ่บ อาหารบ้านๆ เฮาเนาะ อาหารง่ายๆ เดี๋ยวสิซีมเบิ่งก่อนพี่น้อง เดี๋ยวสาวรุ่งสิซีมเบิ่งก่อน อยากจางพี่น้อง เติมน้ำปลาก่อน เติมน้ำปลา นี่เติมเกลือหน่อยหนึ่งอีกก่อนพี่น้อง คือว่าจางหลาย เติมเกลือหน่อยหนึ่ง รสชาติตามใจมักเด้อพี่น้อง มักรสชาติใดปรุงได้เลย สุกแล้วพี่น้อง แกงปลาดุกใส่หัวปลี สุกแล้ว สุกแล้ว ซีมเบิ่งอีกก่อนพี่น้อง เมื่อกี้นี่ปรุงแล้วบ่ได้ซีม แซ่บแซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง แซ่บหลาย แซ่บหลาย สิเอาผักลงได้บัดนี้ เบิ่งน้ำปลี น้ำปลีเต็มขอบหม้อเลยพี่น้อง สีเป็นตาแซ่บ ตาแซ่บเนาะพี่น้อง สีขุ่นๆ เนาะ ผักสุกจักหน่อยแล้ว เดี๋ยวสิตักใส่ถ้วยนี่มาเบิ่งกันเลย เอาถ้วยมาเลยพี่น้อง สิตักแล้ว ถ่ายใกล้ๆ พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันนี่เนาะ สีเป็นตาแซ่บ ตาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ สีบักปีนี่ อาหารแบบบ้านๆ เฮานี่แหละพี่น้อง อาหารง่ายๆ บ่ยุ่งยาก หอมหอมพี่น้อง หอมหลาย หอมหลาย ตาแซ่บบ่พี่น้อง โอ้ย สีสันเนาะ ตาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ หอมหอม มาเด้อ มากินนำกันเด้อพี่น้อง กินอาหารแบบบ้านๆ ง่ายๆ บ้านๆ สไตล์สาวลุง สาวลุงกะตักใส่ถ้วยให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ แกงปลาดุกใส่หัวปลีแซ่บๆ ขอบใจเบิดสุคู่สุคนที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามาให้กำลังใจบ่าวน้อยสาวลุง ขอบใจเบิดสุคู่สุคนเนาะ บ่าวน้อยสาวลุงก็เป็นกำลังใจเบิดสุคู่สุคน สู้ๆ ไปนำกันเด้อพี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบใจ ขอบคุณค่ะ